สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Valorant ภาค สอง หลังจากได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่เข้ามาในเกม เรียกว่านี่คืออัปเดตที่แบ่งโลก Valorant ออกเป็น สอง ฝั่ง มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ซึ่งมันก็มีเหตุผลหลายอย่างที่กระทบต่อเนื่องกันไป และจริงๆ สิ่งที่ใหญ่กว่าในแพทช์นี้ คือเรื่องของสัญญาณการเปลี่ยนแนวทางของการพัฒนาเกม และเบนเข็มไปในทิศทางเดียวแบบชัดเจนมากๆ แถม dev บอกไว้ว่านี่คือการอัปเดตเพื่อระยะยาวเลย หลังจากนี้จะมีต่อเนื่องมาอีกหลายแพทช์แน่นอน ทั้ง Rework Agent nerf เพิ่มและปรับ map เพิ่มอีก เตรียมรับแรงกระแทกกันไว้ให้ดี ที่นี่ครับ เพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วว่า feel ของแพทช์ใหม่มันเป็นยังไง ด้วยการลองเล่นด้วยตัวเองกันไปแล้ว แต่ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงมุมมองภาพรวมที่มันจะกระทบต่อเกมและการแข่งในระยะยาว แบบเจาะลึกกันไปเลยครับ ว่าทำไมนักแข่งบางคนชอบบางคนไม่ชอบ ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำแผนใน Valorant Esports กันเลย มาดูกันไปทีละส่วนครับ กด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ตอนนี้ skin เซตใหม่ Domia's Revenge เข้ามาให้จับจองกันแล้ว สั่งซื้อในราคาพิเศษผ่านลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน มีสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆจำไว้ ก็คือภาพนี้ครับ มันแสดงให้เห็นว่าใน rank ตลอดปีที่ผ่านมา Clove Jett Reyna คือ agent สามตัวที่ถูกหยิบมาใช้ใน rank มากที่สุด ส่วนเรื่องที่ทำไมให้จำ เดี๋ยวค่อยบอกทีหลัง ตอนนี้มาอ่านคอนเซปต์ของ dev กันก่อนครับ ว่าเป้าหมายในการปรับสมดุลครั้งนี้คืออะไร สรุปข้อความนี้แบบสั้นๆ คือเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ Incoordinate Utility หรือการจ่ายของแบบโยนมั่วไปเรื่อย ในเกม Valorant มันมีพลังมากเกินไปทำให้ผู้เล่นขาดการใช้แผนและความคิดในการเล่น ครั้งนี้ dev เขาก็เลยจะมาปรับด้านความลึกในด้านแผนการในเกมให้มากขึ้น โดยจะส่งเสริมให้ผู้เล่นทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อใช้ของต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจุดนี้มันเกี่ยวกับการแข่งล้วนๆครับ ไอเรื่องการบีบให้ set combo เพิ่ม หรือตั้งใจเล่นกับ timing เพิ่มอะไรต่างๆเนี่ย มันคือเรื่องของในแข่ง แต่การปรับแบบนี้ใน rank ผลที่มันออกมาแทบจะให้ผลตรงข้ามเลย จากคนในทีมเล่นด้วยกันน้อยอยู่แล้ว มันอาจจะน้อยลงไปอีก เพราะ dev เขาทำให้ skill เล่นด้วยกันยากขึ้น get ไหมครับ มาดูตัวอัปเดตกัน เอาเรื่องง่ายที่สุดก่อนนะครับ คือสถานะเอฟเฟกต่างๆที่ nerf เข้ามา มีเป็นสถานะ Near Sight ปัจจุบันมีของตัวไหนบ้าง ก็เป็นหมาของ Fade หมาของ Skye Flash Omen Flash Reyna คือเพิ่มระยะมองเห็นจาก ห้า เมตรเพิ่มเป็น เจ็ด เมตร อันนี้ถือว่าเป็น nerf ที่โอเคนะ หลักๆมันคือการ nerf flash ของ Omen นะครับในแข่งแต่ใน rank จะโดนเป็น Reyna ต่อไปสถานะ stun ของ Breach Gekko Neon Astra โดนปรับให้เหลือเท่ากันเลยครับ คือ สองจุดห้า วิ อันนี้เนี่ยถึง nerf ลงให้วินาทีเท่ากัน เหมือนจะเกลาให้เท่ากันหมดจะได้สมดุล แต่ถ้าเราคิดดีๆ มันจะส่งผลต่างกันในแต่ละ agent นะครับ เพราะ agent อย่าง Breach เนี่ยเซตเองเข้าเองแทบไม่ได้แล้ว ตอนนี้เหลือเป็น set stun ให้เพื่อนเข้า แถมยังต้องเร่งจังหวะให้ทุกอย่างรีบมากขึ้นไปอีก แต่ที่แบบนีออนโดนไป วินาทีเท่ากันแต่จะมีผลน้อยกว่า เพราะยังไงเมื่อ stun ออกไปแล้ว agent อย่างนีออนก็จะพุ่งใส่แบบเร็วสุดอยู่ดี สองจุดห้า วินะครับ โดนเข้าไปยังไงก็เก็บทัน มันก็เลยกลายเป็น สองจุดห้า วิที่ไม่เท่ากันนั่นเอง ต่อไปสถานะ Stim ครับ ที่เป็นพวกเพิ่มพลังวิ่งเร็วยิงเร็ว โดน nerf ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Brimstone KAY/O Reyna อันนี้ก็ทั่วไป เรื่องเอฟเฟกต์ประมาณนี้ ต่อไปมาดู agent แต่ละสายกันบ้าง เริ่มที่ Initiator ครับ คอนเซปต์หลักในการปรับครั้งนี้คือ ให้สกิล Signature Ability Cooldown หกสิบ วิเท่ากันหมด มันเพิ่มมาประมาณ ยี่สิบ วิเลยนะครับ และนี่มันคือเรื่องใหญ่ระดับพลิกจักรวาลเลยสำหรับในการแข่งขัน e-sport ถ้าถามว่ามันจะส่งผลอะไร เราต้องไปเข้าใจวิธีการทำแผนของเกมนี้กันก่อนครับ นั่นทำให้เราต้องมาที่กระดานดำเพื่อที่จะมาอธิบายกัน พูดถึงสกิล E ของ Initiator หรือสกิลต่างๆที่มัน cooldown ได้ ในหลักการทำแผนเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันคืออุปกรณ์หลักในการสร้าง cycle ของการทำแผนในเกม Valorant เลย อย่างในปัจจุบันครับ cycle ระดับ macro ของเกมมีอยู่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกที่เรารู้จักกันในชื่อของ Default ทีมของเราจะออกไปทำงานเพื่อหาข้อมูลยึดพื้นที่ ฝั่งแรกหลังม่านเปิด ทีมเราจะใช้การลงทุนระดับต่ำนั่นก็คือของที่มัน cooldown กลับมาได้ อาจจะผสมแบบไม่ได้นิดหน่อย โยนเข้าไป แล้วก็พยายามยึดพื้นที่ พร้อมกับส่งตัวสอดแทรกเข้าไปยืนทิ้งไว้ อันนี้จะเรียกว่าตัว insert และเมื่อได้พื้นที่นี้มาตามเป้าแล้ว ทีมที่เหลือครับจะโยกไปอีกฝั่ง ในฝั่งที่สองจะเริ่มใช้การลงทุนระดับกลาง ก็คือของที่ cooldown กลับมาได้ ผสมกับของที่ไม่มี cooldown ใช้แล้วหมดไปแบบพอๆกัน แต่จะยังไม่ใช้สกิลที่สำคัญมาก เป้าหมายของทั้งสองฝั่งครับ คือการลองเชิงเพื่อหาข้อมูล และมันจะต้องมีฝั่งหนึ่งที่เรายึดพื้นที่มาได้แบบเบ็ดเสร็จจากการลงทุน ไม่ว่าฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งครับต้องได้สักฝั่ง นี่ก็คือขั้นที่หนึ่งกับสองของ Macro Flow และเมื่อเราเข้าใจ map แล้ว ขั้นที่สามหลังจากนี้ ทีมของเราจะรอสกิล cooldown ที่จ่ายไปในขั้นที่หนึ่งหรือสอง เพื่อเตรียมกลับมาใช้ในขั้นที่สาม นั่นก็คือการ Exec ตี site รอบนี้จะเป็นการลงทุนที่สูงที่สุด ใส่แทบทุกอย่างที่มี อาจจะเหลือไว้แค่ หนึ่งถึงสอง สกิลที่ใช้แล้วหมดไปต่อทีม เพื่อเตรียมในการ post plant แต่หลักๆก็คือ เขาจะรีบใช้สกิลที่ cooldown ได้ให้หมดก๊อกเพื่อให้มันหมุนกลับมาใช้งานได้อีกครั้งในช่วง post plant และใช้ป้องกันตอนที่อีกฝ่ายเข้ามา retake แต่ทีนี้ครับถ้าฝั่งที่ทีมเราเลือกเข้าไม่สำเร็จ หรือดูแล้วอาการไม่ดีเท่าไหร่เข้าไปวางไม่ได้ เราจะต้อง call cancel site นี้ แล้วให้เพื่อนเราที่ insert ทิ้งไว้ ย่องไปสืบใน site ต่างๆ ว่าตรงไหนปลอดภัยบ้าง ถ้าเจอพื้นที่ก็จะได้โยกตามไปแบบรวดเร็ว ทีนี้ไม่ว่าเราได้ฝั่งไหน สมมุติว่าเราเข้าไปวาง spike ได้แล้ว ระหว่างรอ spike ทำงาน สี่สิบห้า วินาที เราก็รอ cooldown หมุนไปด้วยครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นที่ สาม จุดห้า ที่เราต้องค่อยๆทยอยจ่ายของทุกอย่างที่เหลืออยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายมากู้ spike ได้สำเร็จ แล้วช่วงประมาณ สิบห้า วิสุดท้าย ถ้าการคำนวณทุกอย่างถูกต้อง เราจะมีสิทธิ์ได้ใช้ Signature Ability อีกครั้ง ถ้าเป็นช็อตแบบคลัชกันเนี่ย อันนี้จะมีผลพลิกเกมได้เลย แต่ยังไงก็ตามสรุปแล้วครับ ถ้าทำตาม macro flow ทั้งหมดนี้ได้สำเร็จ ทีมก็จะได้เค้น skill cooldown ทั้งหมดออกมาใช้ได้ สาม รอบเต็มๆ อันนี้ก็เป็นภาพในฝันของทุกทีมเลย แต่กลับมาที่ปัจจุบันหลัง nerf แล้ว บวก cooldown เข้าไป ยี่สิบ วิทุก skill ครับ จากใช้งานได้ราวละ สาม ครั้ง มันจะเหลือแค่ สอง เท่านั้น และทีนี้แต่ละทีมก็ต้องวางแผนคิดกันเอาเองแล้วว่าจะใช้มันตอนไหน ตามหลักที่ปรับมานะครับ มันจะมีทีม สอง รูปแบบ คือทีมที่ตัดสินใจปรับตัว เล่นช้าลง ใช้ skill ในการ default เหมือนเดิมแหละ แล้วก็รอไป หกสิบ วิ เพื่อใช้อีกครั้งในตอน exec แต่ยังไงก็จะไม่มีใช้ตอน post plant แน่นอน เพราะ spike มัน cooldown สี่สิบห้า วินาที cooldown มัน หกสิบ วินาทียังไงก็ไม่ทัน ก็เป็นอะไรที่ต้องยอมแลกไป หรือรูปแบบที่ สอง บางทีมจะตัดสินใจเล่นเกมเร็วขึ้น คือเมื่อใช้ skill รอบแรกเสร็จ แล้วจะดาหน้าลุยเข้า site เลยแบบไม่ต้องรอ skill cooldown แล้วค่อยไปลุ้นใช้อีกทีตอน post plant ทีมที่ทำแบบนี้ก็จะเล่นเร็วขึ้นครับทำให้การปรับ cooldown แบบนี้มา ในแข่งมันจะส่งผลแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย ส่งผลต่อทุกรูขุมขนของการทำแผนแข่งเลยครับ ทีมแข่งจะต้องเลือกว่าจะเน้นใช้ตอนไหนประหยัดอะไร การบริหารทรัพยากรจะสำคัญขึ้นมาก ตอนป้องกันก็ต้องคิดเยอะเหมือนกันครับ คือถ้าจ่ายไปตอนนี้อาจจะไม่มีใช้ตอนอีกฝ่าย exec แล้วต้องไปรอ retake ตอนเดียว หรือถ้าพลาดจ่ายไปตอนอีกฝ่าย exec แล้วดันเบรกศัตรูไม่ได้ ก็อาจจะทำให้ไม่มี skill E ใช้งานตอน retake ด้วยซ้ำ มันก็จะเป็นเรื่องที่นักแข่งต้องปรับตัวครับ แต่ในแข่งก็เรื่องของแข่ง เพราะถ้าพูดถึงใน rank ปัจจุบัน ต่อให้เป็น Immortal หรือ Radiant ไปดูกันได้เลยครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยมีใครมานั่ง min max เรื่อง cooldown ขนาดนั้น สไตล์ของทีมใน rank เนี่ยจะเป็นการ all in ใน timing เดียวมากกว่า แพ้ก็แพ้ไปเลยชนะก็ชนะไปเลย แต่ปัญหาจริงๆที่จะเกิดขึ้นใน rank เนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบอื่นครับ ไม่ใช่รูปแบบระดับแผนการ แต่มันคืออะไร เดี๋ยวถึงเวลาพูดเรื่องอาวุธเมื่อไหร่ ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟัง ตอนนี้เน้นเรื่อง skill เรื่องของก่อน อย่างต่อไปคือ Breach เนี่ย ผมสงสัยมากเลยนะครับว่าเขาจะ nerf ทำไม มันเป็นตัวที่อ่อนอยู่แล้วใน rank ขนาดในแข่งเนี่ยก็ยังถือว่าเล่นยาก เฉพาะเจาะจงสำหรับบาง map stun ของ Breach ที่โดน nerf มา ตอนนี้คือแทบจะเซตเองเล่นเองไม่ได้แล้ว แถมเซตให้เพื่อนเล่นยากขึ้นไปอีก ส่วนแฟดเนี่ย buff มาเหมือนจะดีนะครับ แต่ถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้ว่าแฟดของ Breach เนี่ยมันหลบง่าย นั่นคือปัญหาที่แท้จริงครับ ว่าทำไมแฟดของ Breach มันอ่อน และแฟดของโยรุเคโอมันเก่ง คือมันไม่ได้อยู่ที่แฟดได้นานแค่ไหน มันอยู่ที่แฟดโดนหรือเปล่า หลบง่ายหรือหลบยากมากกว่า สรุปคือลุง Breach ครับ จากเป็น agent ตายใน rank อยู่แล้ว ทีนี้จมดินกว่าเดิม ทำไปทำไม ไม่รู้เหมือนกัน และมาถึง Fade นอกจาก nerf ต่างๆตามคอนเซปต์แล้ว มีส่วนที่ต้องคุยคือ ulti ครับ คือเขาโดนในเรื่องของ Area ก็จริง แต่มันได้ buff มาในแง่ของ Effect Decay ที่ลดเลือด แปดสิบ ตลอดระยะเวลาที่โดนเลย ไม่มีค่อยๆเพิ่มหรือลด อันนี้แรงนะครับ มันทำให้ถ้าอีกฝ่ายโดน ulti แล้ว จะยืนสู้ต่อได้ยากมาก แทบจะต้องหนีเลย ผมว่า dev ควรทำอะไรแนวๆนี้กับ agent ทุกตัว คือปรับสมดุลของพลังครับ ให้อ่อนลงและเก่งขึ้นในทิศทางที่ต้องการ อย่าง Fade โดน nerf ความกว้าง แต่พลังมันรุนแรงขึ้น ถือว่า trade กันไป Fade กับ Breach เนี่ย ulti โดน nerf เรื่องความกว้างของ Area Effect Skill เหมือนกันนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มี Vyse ไอ โซ Waylay พวกนี้คือเขาพยายามทำให้มันครอบคลุมทั้ง site ไม่ได้แล้ว ประเด็นนี้ผมเห็นทวิตหนึ่งของ Elevate อดีตโค้ช จี อี และผมเห็นด้วยแบบเป๊ะๆเลยครับ ว่าจริงๆแล้วปัญหาในการถม skill จนยืนเล่นไม่ได้ ยืน site ไม่ได้ที่คนเคยบ่นกัน มันสามารถแก้ด้วยการปรับ เอ โอ อี Area ความกว้างของเอฟเฟกต์แต่ละ skill นะครับ ไม่ใช่เรื่อง cooldown เรื่อง cooldown เนี่ยมันเหมือนการปรับแบบทางอ้อมทำให้ผู้เล่นเหลือ skill ใช้ในการ exec เข้า site น้อยลง แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายตั้งใจอม skill ไว้ปล่อยทีเดียว ภาพมันก็จะเป็นการโถมเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยไอ้เรื่องการปรับ cooldown มันก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แต่มันไม่ควรเป็นอันดับแรกที่ควรโฟกัส จะแก้ปัญหานี้มันต้องโฟกัสด้าน Area Effect Skill ก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด ตัวที่ผมมองว่าโดนแบบไม่ยุติธรรมเหมือน Breach เลย นั่นก็คือ Gekko เขาเป็น initiator ที่ทำงานต่างจากชาวบ้าน เลย nerf เป็นรูปแบบการเก็บของและ cooldown เพิ่ม บวกไปอีกสิบวิแทน แล้วก็ nerf พวก เอช พี ของอะไรประมาณนี้ คำถามคือจะ nerf ทำไม นี่ก็คือตัวอ่อนทั้งใน rank ในแข่ง แล้วพี่แกก็ nerf อยู่นั่นแปลกมากครับ ส่วน เค โอ เขาได้ buff flash คลิกขวาให้มันติดนานขึ้น เค โอ เนี่ยเป็นตัวที่แฟลชเก่งอยู่แล้ว ส่วน ulti nerf เรื่องความเร็วในการยิง แต่ได้ buff หยิบปืนเร็วขึ้นมา แล้ว recover การปรับแรงดีดปืนที่ดีขึ้น อันนี้ก็คือการปรับสมดุลพลังที่ดีครับ ถ้าไม่ได้คิดเรื่องมีดใบ้ cooldown หกสิบ วินะ ส่วน Sova โดนแค่เรื่อง cooldown recon เหมือนจะดูน้อยแต่นี่จะส่งผลมากเลยนะครับ เพราะถ้าคุณเล่น Sova ใน rank หรือทีมไหนใช้ comp ที่มี Sova แทบทุกอย่างจะหมุนรอบตาม cooldown ของ recon จะทำอะไรให้สะดวกต้องมีสแกน แต่หลังจากนี้มันจะรอตลอดไม่ได้แล้ว คือต้องเลือกใช้จังหวะใดจังหวะหนึ่ง ใน rank ตอนนี้ Sova เป็น initiator ที่เล่นกันเยอะที่สุด และผมมองว่านี่จะไม่ได้ทำให้คนเล่นน้อยลงนะครับ แค่อาจจะหงุดหงิดเพิ่มนิดหน่อย ที่ตอนจะสแกนแล้วมันไม่มี แต่เดี๋ยวคุณจะสังเกตเห็นพฤติกรรมของ Riot ที่มีต่อตัว agent ที่คนเล่นเยอะมากๆ คือเขาจะแตะต้องน้อยมากครับ อย่าง Sova เนี่ยโดนแค่ลูกหลง Signature Ability ที่ปรับทั้งสายอยู่แล้ว แต่ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่โดนอะไรเลย ส่วน Skye กับ Tejo ตอนนี้เป็น agent ที่ไม่ได้โดนแตะเรื่อง cooldown เพราะเขาอยู่ในสถานะที่แปลกกว่าชาวบ้านครับ คือถ้า Skye ได้ flash แบบ cooldown ตัวมันจะกลับมาโหดแบบโดดจากตัวอื่นไปเลย dev ก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่เอาดีกว่า ปล่อยให้นอนแห้งตายแบบนั้นไปก่อน ยังไม่ถึงเวลา buff เดี๋ยวค่อยว่ากัน Tejo นี่ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ผมได้ข่าวมาว่า wave การอัปเดตยังไม่ได้จบแค่นี้ รอดูแล้วกันว่าเขาจะทำอะไรกับ Skye ให้มันกลับมาเล่นได้หรือเปล่า ต่อไปสาย Duelist ภาพรวมไม่ค่อยโดนแตะต้องสักเท่าไหร่ dev บอกว่าตอนนี้ดีอยู่แล้ว แต่ใน rank ก็รู้กันนะครับ คือดีอยู่แล้วก็บ้าแล้ว ตอนนี้ Duelist ทุกเกม แทบจะการันตีเป็น double triple แบบอัดกันเข้าไป แล้วพี่ชายเลือก nerf ทุกตำแหน่งยกเว้น Duelist เนี่ยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า dev เขาเล่นเซิร์ฟไหน ผมไม่ติดนะครับที่เขา nerf ตำแหน่งอื่น แต่ผมติดที่เขาไม่ยอม nerf ตำแหน่งยอดฮิตที่สุดทั้งใน rank ในแข่งนี่แหละ แบบความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ที่โดนนิดหน่อยก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ Area Effect ของ ulti Iso Waylay แล้วก็มีเรื่อง sprint Neon คือวิ่ง sprint ได้นานขึ้นนิดหน่อย แต่ใช้เวลาฟื้นฟูหลอด sprint นานขึ้น สาม เท่า อันนี้ก็คือวิ่งมั่วไม่ได้ ต้องคิดบริหารพลังงานมากขึ้น ส่วน Reyna ครับ ตัวยอดฮิตโนหนึ่งแต่ nerf เจ็บแบบน้อยกว่ามดกัดทั้งหมดที่เห็นเนี่ย สิ่งที่มีผลจริงๆก็คือ ตอนอยู่ใน ulti ครับเอฟเฟกต์หยิบปืนเร็วโดนลดลง ก็คือจังหวะที่ยิงได้แล้วหายตัวแล้วกลับมายิง มันจะทำได้ต่อเนื่องน้อยลงนิดนึง แค่นี้จริงๆครับที่มีผล นอกนั้นใน rank ตัว smurf บันเทิงรื่นรมกันเหมือนเดิม และ agent Waylay โดน nerf skill ขว้าง slow อันนี้สมควรแล้วนะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์ที่โหดมาก โดนปรับลงนิดหน่อยแต่ก็ยังเก่งอยู่ ส่วน ulti จะเป็น nerf ปน buff นะครับ เอาง่ายๆคือมันจะจ่ายง่ายขึ้น กดเซตแล้วไปเลยไม่หน่วงไม่สับสน ส่วน nerf ก็คือ area แคบลง slow คู่ต่อสู้ระยะเวลาน้อยลง ตัว Waylay เร็วขึ้นน้อยลง อันนี้ก็เป็น nerf ตามปกติ เพราะมันเป็นตัว meta ในการแข่งด้วย อีกตัว meta คือโยรุ nerf แบบเล่นใหญ่ที่สุด patch note จัดให้ยาวๆ เพราะมันเป็น agent ที่โคตรเก่งในแข่ง แต่รู้ไหมครับโยรุมันก็จะยังเป็น duelist ที่นักแข่งใช้มากที่สุดเหมือนเดิม เพราะเขา nerf จุดที่มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับ ในแง่ของการแข่งขัน อย่างก้อน warp เนี่ยโดนลด เอช พี สมควรโดนแล้ว warp มันไม่ควรไหลข้าม molly ได้ โดนปรับเรื่องการส่งเสียง warp ตอนนี้จะมีเสียงในทั้ง สอง จุดเลย คือจุดที่ยืนอยู่และจุดที่ warp ออกไป ทั้งแบบ fake และแบบจริง ก่อนหน้านี้มันจะมีแค่เสียงจุดที่โยรุ warp ลงไปสำหรับการเล่นเป็นทีมนี่คือ buff นะครับ เพราะเสียงเยอะๆมันจะทำให้สับสนมากขึ้น แต่ช็อต clutch หนึ่ง วี หนึ่ง นี่จะทำให้โยรุเล่นยากขึ้นแน่นอน เพราะอีกฝ่ายจะรู้ทั้งสองตำแหน่ง คือจุดที่โยรุยืนอยู่และ warp ไป และเขาจะต้องเล็งไปเคลียร์จุดที่เสียงโยรุยืนอยู่ก่อนเสมอ เพราะส่วนใหญ่จุดที่โยรุ ที พี ไปเนี่ยมันไม่ต้องรีบเคลียร์ครับ มันจะเป็นจุดปลอดภัยของทั้งคู่อยู่แล้ว โคลนโดนลดเวลาแฟดโดนลดเวลา อันนี้ทั่วไป ส่วนใน ulti จะจ่าย skill ไปด้วยไม่ได้แล้ว อันนี้คนอาจจะเห็นแล้วบอกว่าโยรุอ่อนไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย แต่อย่าลืมว่าหัวใจที่มันทำให้โยรุเก่ง มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ เรื่องการ hold aggressive off angle ยิงแล้ว warp หนียิงแล้ว warp หนี และการ warp ข้ามซ้ายแบบ fast rotate เล่น fake ได้ดีเหมือนเดิมเล่น op ได้ดีเหมือนเดิมเป๊ะ นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคอนเซปต์ของโยรุในการแข่งยังใช้ได้เหมือนเดิมเลย คือก็เข้าใจนะครับว่าก่อนหน้านี้ ulti ของโยรุใช้แล้วมันมันมือมากป่วนสุดๆ เล่นท่าสวยๆได้เยอะ แต่คือมันโหดเกินไปครับในการแข่ง คอยเซตของบอกข้อมูลให้เพื่อนได้อิสระศัตรูต้องหนีอย่างเดียวเลยไม่งั้นตาย ตอนนี้ที่ปรับมาก็คือทีมต้องเข้ามาช่วยเยอะขึ้น ก็เรียกได้ว่าตามแนวทางของเกมที่เขาปรับมาครับ แต่ใน rank solo เนี่ยก็จะซวยไปแทน เพราะความสนุกของ agent โยรุมันลดลงไปแน่นอน สุดท้าย agent เร สโดนเรื่องที่ตอน blast pack ถ้าโดนระหว่างกระโดดมันจะ slow ช้าลง เหมือนพวก skill dash ของ Jett Neon ก่อนหน้านี้ครับ ตอนนี้ก็แค่ Raze โดนบ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร และต่อไปเป็นสาย controller เป็นอีกสายที่ dev บอกว่ามีสถานะที่ healthy ในเกมอยู่แล้ว อีกแล้วนะครับผมนี่งงเลย ไปดู pick rate ของ Clove ตอนนี้ใน rank แล้วไปดู pick rate ของ Clove ในแข่ง มัน healthy บ้านไหนใน rank เลือกกันอันดับหนึ่ง แต่ในแข่งไม่มีใครแตะสักคน แล้ว patch นี้ dev ก็ไม่แตะต้อง Clove ไปด้วยเฉยเลย อันนี้แปลกๆแล้วนะ ส่วนตัวที่โดนแทนก็คือ Astra ครับ โดน nerf เรื่อง cooldown ขึ้นมาเหมือนกัน skill อื่นโดนเพิ่ม cooldown เป็น หกสิบ วิ ส่วน smoke โดนเพิ่มไป สิบ วิกลายเป็น สามสิบห้า วิ แล้วก็เอฟเฟกต์ลดเวลาลงนิดหน่อย แต่มันก็โดนกันหมดครับเรื่อง cooldown อย่าง Omen smoke ก็โดนเพิ่ม สิบ วิเหมือนกัน จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ วิทำให้ re-smoke จุดเดิมๆยากขึ้น ต้องคิดมากขึ้น แต่จริงๆ Omen เนี่ยเป็น controller ที่ควรโดน nerf มากที่สุดนะครับ แบบนี้คือยังโดนน้อยไปด้วยซ้ำอย่างแฟลตตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรับสมดุลพลังมากกว่าการ nerf คือแฟลตมันเดินทางเร็วขึ้น แต่ระยะทางสั้นลง กระทบจุด set flash ทะลุกำแพงเข้า site โดนลดลงไปเหลือ เจ็ดจุดห้า เมตร ศัตรูก็อาจจะหามุมยืนง่ายขึ้น แต่ด้วยความเร็วนี้ครับ ถ้ายืนไม่ดีคือมันจะโดนแฟลตเร็วมาก แบบหลบยากขึ้นเยอะเลย ผมว่านี่เป็นอะไรที่ main Omen ใน rank จะชอบนะ เพราะจ่ายเองเล่นเองได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็โดนเรื่อง near site ที่เห็นไกลขึ้นครับ บอกไปแล้ว อันนี้เวลาจ่ายเนี่ยก็ต้องปรับ muscle memory กันนิดนึง ว่าระยะประมาณไหนบอด พูดถึงเรื่อง cooldown smoke กับการ retake ที่เปลี่ยนไป คือหลังจากนี้ครับ จะต้องเลือกว่าจะ smoke เพื่อปิดยื้อการ exec ที่อีกฝ่ายจะเข้า site ในจังหวะสุดท้าย หรือจะเก็บ smoke ไว้ เพื่อใช้ปิด choke point ในการ retake การปรับมาแบบนี้ บางทีมอาจจะเลือกเป็นการสู้ตายใน site ได้เลย เพราะถ้าตัดสินใจกด smoke ไปแล้ว การ retake แบบไม่มีของทั้ง smoke ทั้งสแกน มันจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปครับ และอย่าลืมว่า smoke เนี่ยมันคือสิ่งแรกที่ต้องจ่ายก่อนจะเริ่มทำการ retake smoke เป็นขั้นตอนแรกเสมอ เพราะฉะนั้นจะให้มานั่งรอ cooldown เพิ่ม สิบ วิกับ spike ที่กำลังนับถอยหลังในเรื่องใหญ่แน่นอนครับ timing มันต้องเป๊ะกันมากขึ้น แต่ท่ามกลางการ nerf มากมาย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ไม่ต้องสนใจ timing นั่นก็คือ Viper Viper นี่คือ agent ที่ปรับสมดุลยากมากครับ อันนี้ก็เห็นใจ dev อยู่ คือสถานะของ Viper ในตอนนี้ ใน rank ตัวมันก็เก่งนะเล่นให้เก่งได้ แต่ไม่ค่อยมีใครเลือกเพราะเป็นตัวที่เล่นยากและต้องเล่นกับทีม แต่ตรงกันข้ามครับ ในแข่งเลือกกันรัวๆ เป็นตัวที่โคตรโหด บาง map คือบังคับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะเป็น smoke ตัวเดียวที่เปิดปิดได้ตามใจตัวเองได้ทุก timing ยิ่งตอนนี้ smoke ตัวอื่นโดน nerf เรื่อง cooldown ในแข่ง Viper เขาจะโคตรมีค่าขึ้นไปอีกครับ ส่วนในเรื่องการ nerf decay แต่พิษและเลือดลดน้อยลงเนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยครับ แต่ใน rank คือคนเห็นว่า Viper โดน nerf อีกแล้ว จากที่ไม่มีคนเล่นอยู่แล้ว ก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก ไปเล่นตัว cool ๆเท่ๆซิ่งๆแบบ Clove ดีกว่า แล้วเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมครับ ตัวมะเร็งอย่าง Clove เขาไม่โดนแตะต้องอะไรเลย คือ patch นี้เหล่าตัวแม่ตัวมัมตัวมะเร็งเนี่ยแทบไม่โดนอะไรเลยครับ ผมก็งงเหมือนกัน ไปไล่ nerf แต่ตัวอ่อนๆ และสุดท้ายสาย Sentinel ครับ ส่วนใหญ่จะโดน nerf เรื่อง เอช พี ของของต่างๆ แล้วก็ cooldown ของที่โดนทำลายแล้วกลับมาได้ เพิ่ม cooldown เป็น หกสิบ วิเท่ากันหมด แต่ตัวที่โดนหนักๆเลย ก็เป็น agent ที่เก่งทั้งใน rank และในแข่งอยู่แล้วครับ คือ Vyse กับ Cypher อย่าง Vyse ที่โดนไปก็คือ skill Flash จะสามารถโดนยิงทำลายหลัง Vyse อัพโชว์ขึ้นมาได้แล้ว อันนี้ก็คือ nerf แล้วอีกอันที่เป็น nerf ที่แปลกสุดๆ คือหลังจากที่ Vyse flash ศัตรูโดน จะไม่มีเสียงพูดให้ข้อมูลว่าแฟลชโดนอีกแล้ว ก็คือลบความสามารถในการ control พื้นที่ด้วยการหาข้อมูล และลดความสามารถในการ re-clear พื้นที่ที่เสียไป กลายเป็นว่าตอนนี้แฟลชเอาไว้ใช้แฟลชเท่านั้นไม่มีข้อมูลให้แล้ว อันนี้จะส่งผลหนักในการแข่งแน่นอน ส่วน wall ครับโดนเบสง่ายขึ้น ของต่างๆจะถูกทำลายง่ายขึ้นตามปกติ ที่เรื่องใหญ่คือ ulti ครับที่โดนไปเยอะมาก คือเพิ่มเวลาเตือนก่อน ulti จะทำงานจาก สามจุดสี่ วิเป็น สี่จุดสี่ วินาที ให้เวลาศัตรูหนีเพิ่มขึ้น และลดขอบเขตของ ulti ลง นี่เป็น nerf ที่ใหญ่ แต่ผมว่าเป็น nerf ที่สมควรโดนนะ พวก ulti ที่ confirm site แบบไม่มีมุมให้หลบเลยเนี่ย มันไม่ค่อย healthy สำหรับเกมสักเท่าไหร่ อย่างน้อยคือไล่ให้ไปยืนสู้จุดเดียว แล้วทีมเรา confirm รู้มุมที่ต้องเช็ค ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสดวลปืนกัน และส่วนใหญ่จะเป็นแบบโดนโถมด้านจำนวนอยู่แล้วด้วย ก่อนหน้านี้ ulti ของ Vyse ในแข่ง ตอน full buy มันแทบจะเป็นการ confirm site เลย อีกตัวที่ nerf ก็คือ Cypher กล้องตอนนี้ถ้าเข้าใกล้จะสามารถโดนเห็นได้แล้ว เหมือนกับ skill กับดักอื่นๆ อันนี้จะส่งผลอะไรบ้าง ก็เป็นพวก play ที่เอากล้องเข้าไปเซตลึกๆ แล้ว control ได้ทั้งราวศัตรูหากล้องไม่เจอ play แบบนี้ก็โดนตัดไป หรือ play ที่วาง spike แล้ว เอากล้องไปติดมุมข้างหลังคนกู้ก็โดนตัดไปเหมือนกัน ปรับอันนี้ถึงจะเป็น nerf ที่ไม่ถูกใจ main Cypher แต่ผมว่าเป็น nerf ที่ดีกับเกมนะครับ Cypher เป็น Sentinel ที่ฮิตและเก่งที่สุดใน rank ในแข่งก็เก่งอันดับต้นๆ และคือในเกมประเภทนี้เนี่ย มันไม่ควรมีของที่หายตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสร้าง Impact ได้ขนาดนี้ ค่าพลังมันสูงเกินไปครับ ปรับมา Cypher จะต้องวางกล้องให้ฉลาดขึ้น และจะเล่นแบบ B Main Sunset ไม่ได้แล้ว แต่อันที่มัน nerf และโดนเส้นกว่าก็คือ Trapwire ครับ ตอนนี้ Trapwire จะ slow อย่างเดียวไม่มี stun กับเกี่ยวขาแล้ว แต่ Effect slow มันจะทำงานเร็วขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า เหลือ ศูนย์จุดเก้า วิ และที่โดน nerf ไปหนักๆ คือศัตรูจะไม่โดนสแกนแบบ X-ray ครับ จนกว่าศัตรูจะเดินไปไกลกว่า สี่ เมตร ก็คือตัด play ที่ set smoke ผสม trip พอศัตรูติด trap ก็เปิด smoke ยิงทะลุรัวๆ จนอีกฝ่ายไม่มีทางสู้นั่นแหละครับ อันนี้ผมว่ากระทบใน rank เป็นส่วนใหญ่ เพราะปกติในแข่งเวลาเจอ Cypher อีกฝ่าย เขาจะช่วยกันหา trapwire แล้วจ่ายของยิงสแปมช่วยกันทำลายก่อนเข้า site อยู่แล้ว แต่ใน rank ที่เน้นช่วยกันหม่งสุ่มสี่สุ่มห้าเขาจะได้ประโยชน์จากการ nerf นี้ที่เหลือก็เป็น buff บ้างครับ Killjoy ถึงป้อมปืนจะโดนเรื่อง cooldown เหมือนตัวอื่น แต่ได้ buff มาเรื่องป้อมยิง เวลายิงโดนผู้เล่น มันจะติด tag slow มากขึ้น จากเดิม ยี่สิบเก้า ตอนนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เอาง่ายๆคือโดนป้อมยิงแล้วโคตรหนืดทำให้ตัว Killjoy จะสู้คู่กับป้อมปืนได้โหดขึ้น ส่วนนอกนั้นที่ปรับมาก็ไม่ค่อยมีผลอะไร Deadlock ครับ Grab Net โดนเรื่อง cooldown Wall โดนเรื่อง เอช พี แต่มันปรับให้ราคาถูกขึ้นนะครับ Sonic Sensor โดนเรื่องระยะเวลาการ stun นิดหน่อย ที่หนักที่สุดคือ cooldown Grab Net นั่นแหละ เป็น skill ชูโรงของ Deadlock เลย Sage Wall ครับ ราคาถูกลง หนึ่งร้อย แต่โดนลด เอช พี ลงไป สองร้อย เหลือ หกร้อย ทั้งหมดนี้ก็คือครบทุก agent แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเริ่มสังเกตได้ว่ามันมีอะไรหายไป ย้อนกลับไปที่ผมให้จำไว้ช่วงต้นคลิปครับ สาม ตัว สาม agent ที่ถูกเลือกเยอะที่สุดใน rank เกม Clove Jett ไม่โดนอะไรเลย Reyna ก็โดนแค่นิดเดียว ส่วน Phoenix Chamber ที่อาจจะไม่มาเร็งเท่า top สอง แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใน rank แล้วหยิบมาเป็น comp ดวลปืนกันรัวๆ ก็ไม่ได้โดนอะไร ตอนนี้ก็คือเข้า rank กดไปเลยครับ ห้า ตัวนี้ ต่อให้พวกเขาไม่โดน buff ก็เหมือนได้ buff ครับ เพราะตัวอื่นโดน nerf หมด และต่อให้ไม่บอกยังไงทุกคนก็กดใน rank กันอยู่แล้ว และสรุปภาพรวมทั้งหมดแล้ว dev อัปเดตเล่นใหญ่ขนาดนี้ แต่ประสบการณ์การลง rank ของผู้เล่นทั่วไป ก็ยังต้องเจอกับมะเร็งเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเครื่องมือที่จะรับมือกับมะเร็งอ่อนลง Initiator Sentinel อ่อนลง Smoke อ่อนลง เหมือนจะผลักดันให้ทุกคนเข้าร่วมวงการมะเร็งมากขึ้น นี่แหละครับที่น่าสงสัยว่า dev ต้องการอะไรกันแน่ คือต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวที่ dev บอกว่าจะมีการ nerf เพิ่มใน wave ถัดไปด้วยครับ แต่คำถามก็คือทำไมไม่ทำพร้อมกัน และนี่ยังไม่ได้พูดถึงวีโต้นะครับ เป็น Sentinel ตัวใหม่ที่ไม่ได้โดนแตะต้องและโหดมากๆอยู่ในตอนนี้ ผมคิดว่ายังไง ulti เนี่ยต้องโดน nerf แน่นอน ส่วนในด้านอาวุธที่เขาปรับมาทำให้ไรเฟิลเล่นสเปรย์ได้ จากเมื่อก่อนเกมนี้แทบจะมีแค่ tap กับ burst ส่วนสเปรย์ค่อนข้างกาก ตอนนี้เขาอัปเกรดสเปรย์ขึ้นมา เอาง่ายๆแบบสรุปเลยนะครับ คือปกติเวลากดสเปรย์ค้าง กระสุนมันจะ random เอียงซ้ายเอียงขวา ที่ปรับมาตอนนี้ก็คือ มันก็ยังเอียงซ้ายเอียงขวาแหละ แต่หนึ่งชุดจำนวนกระสุนที่มันตรง ก่อนที่มันจะเริ่มเอียงซ้ายเอียงขวาเยอะขึ้น อย่างเช่น Vandal เมื่อก่อนสี่นัดจะเริ่มเอียง ตอนนี้ได้ถึงหกนัด เพิ่มมาสองเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า protected bullet และ สอง เมื่อมันเริ่มเอียงแบบ random แล้ว เราจะมีเวลาจับทางได้ง่ายขึ้น ว่ามันกำลังเอียงซ้ายหรือเอียงขวา แล้วเราจะสามารถลากเมาส์เคาน์เตอร์ไปฝั่งตรงข้าม เพื่อคุมให้มันอยู่ตรงกลาง สรุปก็คือมันก็ยังคง random นะครับ ไม่ใช่ pattern แต่เริ่ม random ช้าลง และจับความรู้สึกลากเมาส์คุมได้มากขึ้น ส่วนตระกูล เอส เอ็ม จี ปืนกลเบา Spectre ได้ buff นิดหน่อยอันนี้ไม่แปลก เพราะตอนแรก Stinger มันโกงจนครองเมือง ตอนนี้ nerf มาให้ปืนดีดง่ายขึ้น แต่จะส่งผลมากแค่ไหนผมไม่รู้นะครับ ต้องให้เซียน Stinger มาต่อ เพราะมันเป็นปืนที่ต้องฝึกประมาณหนึ่งเลยถึงจะโกงได้ ซึ่งผมก็แทบไม่เคยใช้เลยสมัยที่เล่นอยู่ และปืนไหนหายไปครับที่ยังไม่โดน nerf นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่ย้อนแย้งเลยนะครับ dev ไม่ยอม nerf ปืน Hold Angle อย่าง Op Outlaw Marshal Judge Odin แต่ดัน nerf skill สแกน skill ไล่ต่างๆ ที่เอาไว้ไล่ตัวที่ถือปืนพวกนี้ลง และมันก็กลายเป็นว่าถ้าจ่าย skill พลาดครั้งเดียว เราอาจจะต้อง blind peek เข้าไปสู้ปืนพวกนี้ หลายคนบอกว่านี่ก็เล่นวัดคมแบบ ซี เอส ไง แต่ผมสงสัยนะครับว่า ซี เอส บ้านไหนมันมีตัวที่ยิงและ warp หนียิงและ dash หนีได้บ้าง ซี เอส อาจจะไม่มีของสแกนไม่มีหมาไล่ แต่เราสามารถใช้ปืนช่วยกัน trade ได้ มี Peeker Advantage เข้ามาช่วยสู้เล็กน้อย แต่เกม Valorant ไอการมีอยู่ของ skill ประเภท Untrained Ability มันคือปัญหาครับ พวก Warp พวก Dash พวก Dismiss combo กับปืน Hold Angle ต่างๆ ที่ผมเพิ่งพูดไป มันทำให้พวกตัวโฮมุมด้วยปืนโหดๆยิงแล้วหนีได้ฟรีแบบไม่โดนลงโทษ trade ก็ไม่ได้ แล้วมันก็ไปโฮในมุมต่อไป และอย่างจัดเนี่ยครับคือปืนที่คนยืนถือในมุมง่ายๆโง่ๆก็สามารถชนะมุมนั้นได้เบ็ดเสร็จจนกว่าอีกฝ่ายจะเอาของเข้ามาไล่ และตอนนี้ของแต่ละชิ้นเนี่ยก็มีค่ามากเหลือเกิน เขาก็เลยตั้งคำถามกันว่าความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน เหมือนสไตล์การเล่นแบบนึงมันจะเก่งแบบโดดเด่นไปเลย คือถ้า Valorant พยายามจะกลายร่างเป็น ซี เอส ด้วยวิธีนี้ ผมมั่นใจเลยครับว่าการปรับ patch สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ในปัจจุบัน มันไม่ใช่วิธีที่ถูกทางสักเท่าไหร่ ยกเว้นว่า patch ต่อๆไป เขาจะทำอะไรกับสิ่งที่ผมติไว้ อันนั้นค่อยคุยกันได้ แต่ patch นี้ครับมันทำให้เกมขาด balance ในสไตล์การเล่นหนักกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้แย่ไปทุกอย่างนะครับ หลายๆอย่างปรับมาก็ดีมาก อย่าง map ที่ปรับมาใหม่ก็ดีทั้งหมด ปืนไรเฟิลที่ปรับการสเปรย์มาก็ดีมากเหมือนกัน การ nerf ตัวที่เก่งทั้งใน rank และในแข่งก็ถือว่าโอเค ส่วนเรื่องอื่นที่ติงกันไว้เนี่ยก็รอดูกันยาวๆครับ ผมว่า สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยต้องมาหนักๆ แต่อย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่การปรับกลางทัวร์ tier หนึ่ง ยังพอมีเวลาให้ปรับสมดุล แต่พวกที่ซวยก็คือทัวร์ชิงแชมป์โลก Game Changer นี่แหละ ที่มีสิทธิ์โดน patch นี้เล่นงาน อันนี้ก็น่าโมโหแทนนักแข่งนะครับ อาจจะเอามาคุยกันในคลิปต่อไป ในหัวข้อเรื่อง Sport Integrity ที่ผมมองว่า Riot ทำออกมาได้แย่มาก ในเกม Valorant ช่วงปีหลังๆมา ทีนี้ถ้าแนวทางของเกมจะเป็นแบบนี้ต่อไป ผู้เล่นที่จะเฉิดฉายในปีหน้าจะมี สอง ประเภทครับ คือ หนึ่ง กลุ่มที่ใช้ Op เก่ง กับ สอง กลุ่มโค้ชกลุ่ม ไอ จี แอล ที่มีพื้นฐานการเล่นเก่าจาก ซี เอส ที่เขาจะไม่ได้พึ่งพาการหมุนของ skill แบบมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้น คือไปฟังพวก เทน เอฟ เอส หรือโค้ช ซี เอส เก่าเนี่ย หลายๆคนเขาก็พร้อมลุย patch นี้กันนะครับโอเค สรุปอัปเดตนี้ นี่เป็นอัปเดตที่จะมีคนไม่ happy เยอะกว่า happy แน่นอน เพราะตัวโปรดของหลายๆคนโดน nerf trick ที่เคยใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไป จริงๆผมว่าจะปรับก็ไม่ว่านะครับ แต่มันควรค่อยๆ ปรับเพื่อหา balance ไม่ใช่โยนมาตุ้มแบบนี้แล้วผู้เล่นตกใจกัน คือ patch เซตนี้เนี่ยมันสามารถทยอยปรับไป สี่ เดือน จนถึงปีหน้ายังมีเวลาเหลือๆเลย ส่วนเรื่อง map ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าทุกอย่างปรับมาดีเยี่ยม มีมุมให้เล่นมากขึ้นทั้งบุกและรับ ควรทำแบบนี้เยอะๆในทุกๆ map ผมว่า key จริงๆก่อนหน้านี้ที่ dev ต้องโฟกัสคือ สอง เรื่องนี้นี่แหละ คือเพิ่มจุดยืนใน map ของฝ่ายรับ และลด Area Skill Effect ของฝ่ายบุก ทุกอย่างมันจะได้ไม่รู้สึก overwhelming มากเกินไป แต่ก็นั่นแหละครับเขาเลือกเดินทางนี้กันแล้ว เอาจริงๆในฐานะคนดูอย่างผมก็สนุกนั่นแหละ คืออยากรอดูมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ถ้าเป็นคนเล่นหรือนักแข่งก็อาจจะไม่ได้สนุกด้วยกับ patch นี้ ยกเว้นว่าคุณเป็น main ของพวกตัวมะเร็ง หรือเป็นมือ Op มือจัดประจำตำบล ก็น่าจะ enjoy กับ patch นี้ได้อยู่ครับ enjoy มากเลยแหละ โอเคครับสำหรับ patch นี้ก็อาจจะยาวนิดนึง แต่ผมจัดให้เต็มอิ่มนะครับ ถ้าใครชอบดูชอบฟัง ฟังแล้วข้าวอร่อยขึ้น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้านล่าง ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามกันไว้ให้ดีสำหรับคลิปนี้คุณรักแค่ฝันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ